สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำ ขนมใส่ไส้แบบที่ 2 นี่นะคะ ตัวที่เป็นห่อขนมใช้ริบบิ้น 3 เส้นความยาวเส้นละ 21 นิ้ว สีเขียวเลือกตามใจชอบได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เป็นทางมะพร้าวตรงนี้ใช้ริบบิ้น ยี่ห้อระฆังลายลง ทางลงแบบนี้ค่ะ ความยาว 8 นิ้ว 1 เส้นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโบ อันนี้จะมีคลิปสอนทำอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ ริบบิ้นตามนี้นะคะ TW หรือ ระฆังก็ได้ แล้วก็จะมีปืนกาวนะคะ มีเหรียญ มีกรรไกร เรามาทำตัวขนมกันก่อนนะคะ ริบบิ้น 3 เส้น 21 นิ้วพับครึ่ง พับครึ่งนะคะ แล้วบิด มาทางขวาเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้ตรงรอยที่พับครึ่งไว้ค่ะ แล้วพับลง พับไปด้านหลัง พับกลับมาด้านหน้า เส้นด้านล่างพับขึ้นค่ะ พลิกกลับทีหนึ่งแล้วก็ สอดล็อกริบบิ้น เส้นที่ 2 ที่ 3 ไปไวหน่อยนะคะ ถ้าทำไม่ทันย้อนกลับไปดูวิธีการพับ เส้นแรกได้เลย ได้ 3 เส้นแล้วนะคะ ก็เอามาวางเรียงกัน เส้นแรกวาง เส้นที่ 2 ทับ เส้นที่ 3 ทับลงไปแล้วก็ขัดลงไปด้านล่าง ตรงนี้นะคะ มือใหม่เราเอาสกอตเทปติดไว้หน่อยหนึ่ง จะได้ไม่หลุดออกจากกัน แบบนี้ค่ะ จากนั้นตะแคงเลยค่ะ เอาชี้ไปด้านบน อีกฝั่งหนึ่งก็ชี้มาด้านขวา เราจะเริ่มทำมุมแหลมๆตรงนี้กันก่อน นะคะ เส้นนี้อยู่ด้านบน พลิกลงไปขัด ด้านล่าง แล้วก็ เอาขึ้นมา แล้วก็สานลงไป ในทรงนี้ สานลายขัดนะคะ เส้นที่2ตามไป เส้นนี้เอาลงแล้วนะคะ เส้นแรก เส้นที่2ต้องเอาขึ้น ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น เส้นที่3ค่ะ เส้นที่2ขึ้นแล้วนะคะ เส้นนี้ต้องลง สลับกัน ลง ขึ้น ลง ได้แล้วก็จะเป็นกลวย แล้วก็พลิกกลับมาแบบนี้ ก็ได้เป็นกลวย แหลมๆ ได้1มุม นี่นะคะ มุมแหลมตรงนี้ ทีนี้เราจะพับตรงก้นขนมกันละ ก้นขนมนะคะ เราจะเริ่มจากริมขวา สานขัดไป แล้วก็ริมซ้าย สานขัดไป แบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมา เส้นนี้อยู่ด้านบน เอาลงไปด้านล่าง แล้วก็เอาขึ้นด้านบน ขัดไปแบบนี้ ฝั่งซ้ายก็มี4เส้น มาอยู่ฝั่งซ้ายละ ฝั่งซ้ายก็เริ่มขัดต่อ อันนี้อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น พอสานเสร็จ ก็จะมี3เส้น ฝั่งละ3เส้นเหมือนเดิม อย่างนี้ถือเป็น1รอบ เราจะทำแบบนี้อีก2รอบค่ะ รอบที่2นะคะ ลง ขึ้น มาอยู่ฝั่งนี้4เส้น ฝั่งนี้ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น รอบที่2นะคะ เราใส่เหรียญเข้าไปก่อน จากนั้นทำรอบที่3กัน รอบสุดท้ายละ ลง ขึ้น ฝั่งซ้ายมี4ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้นก็ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ได้ทรงสามเหลี่ยมนี้แล้วก็เก็บริบบิ้นกัน เก็บตามแนวฝั่งขวาก่อน สอดลงมาเลย สอดตามแนวลงมาเลยค่ะ ริบบิ้นที่เหลือเราก็เก็บจนสุดแนวไปเลยนะคะ ห่อขนมจะได้แน่นๆ เก็บตามแนวไปวนไปค่ะ ริบบิ้นที่เหลือเราก็ตัดทิ้ง ได้ห่อขนมแล้วนะคะ ทางมะพร้าวคาดกัน แล้วพับครึ่ง นี่นะคะ จะได้เห็นรอยกึ่งกลางชัดๆ แล้วก็มายิงปืนกาวตรงด้านก้น ดูตรงมุมนี้ค่ะ ยิงปืนกาวนิดหน่อย แล้วก็วางเส้นให้มันตรงกลางนี่นะคะ กึ่งกลางพอดี แล้วก็รวบขึ้นมาตรงปลายแล้วก็ยิงปืนกาวนิดหน่อย นี่ค่ะ ก็จะแน่นหนาละ ทีนี้ ตรงนี้ก็ตัดให้ปลายให้แหลม แล้วก็ติดโบสำเร็จรูปเข้าไป โบที่เราทำไว้เข้าไปค่ะ จะใช้โบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ ขนมใส่ไส้